ตอนนี้เราก็จะมาทำอุปกรณ์ช่วยนะครับ โดยที่มีกระดาษกาว คัตเตอร์ แล้วก็แท่งพลาสติก เราก็จะตัดกระดาษกาว นี่นะครับ ตัดกระดาษกาวออกมาแล้วก็พับแบบนี้ พับให้เป็นทรงสามเหลี่ยมแบบนี้ นี่ครับเป็นทรงสามเหลี่ยม แล้วเอาปลาย ของแท่งพลาสติกนี้ ครับ ติด แล้วก็จะเป็นรูปทรง แบบนี้สามารถที่จะตัด เศษผมได้แล้วก็ เก็บเศษผมได้ด้วย ตอนนี้ก็มาดูวิธีการเก็บเส้นผมนะครับ หลังจากที่เราได้เครื่องมือมาแล้ว แล้วเราก็ใช้เครื่องมือตัวนี้เป็นตัวเก็บเลยนะครับ วางไปบนเส้นผมเลยเพื่อให้มัน เครื่องมือนี้เก็บ เส้นผมได้เดี๋ยวผมจะลาก นี่ครับรอบที่หนึ่งเราจะเห็นว่า บางไปเลยนะครับ เพราะว่า จำนวนเส้นผมมาติดอยู่ตรงนี้แล้ว อันนี้คือชิ้นที่หนึ่ง ต่อไปเราก็จะเปลี่ยน เป็นชิ้นที่สอง ครับเราก็ถอด แกะตัวนี้ออก แล้วเราก็เอาตัวนี้ ทิ้งถังขยะไปเลยนะครับ กระดาษ แล้วก็ ม้วน ให้เป็นลักษณะอย่างนี้ นี่ครับ ทำชิ้นที่สองนะครับ อาจจะทำเป็นรูปทรงแบบนี้ก็ได้นะ แล้วเราก็ติด ไปบนนี้ ครับติดแล้วก็กดให้แน่น แล้วก็เอามาทำความสะอาดอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็เริ่มทีละแถบ นี่ครับ พอชิ้นที่2เนี่ยก็จะ สะอาดขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเจนนะ ครับอันที่2ก็เก็บแล้วก็จะเห็นว่า สะอาดขึ้นอย่างชัดเจนนะครับ และนี่ครับก็คือเครื่องมือที่ เราเอามา ใช้ในการเก็บเศษผงเศษผมแบบนี้นะครับ โดยที่ไม่ต้องใช้พลังงานอะไร ไม่ต้องใช้เครื่องใช้ไฟฟ้า ทำได้เองง่ายๆนะครับ โดยที่ เรามี แค่ กระดาษกาว ครับแล้วก็แท่งพลาสติก แล้วก็มาทำตัวที่จะมาใช้ในการเก็บเส้นผม ลักษณะอย่างนี้ หรือจะเป็นแบบอันแรก ก็ได้นะครับ แล้วเมื่อทำเสร็จแล้ว เก็บเศษผมเสร็จหมด แล้วนะครับ เราก็ทิ้งไป เราก็ทิ้งถังขยะไป ใช้เราก็ ทำอันใหม่ ก็ไม่ต้องมานั่งทำความสะอาด เครื่องมือนะครับ เราสำหรับ เตรียมไว้สำหรับ ถ้ามีงานก็ มีเศษผมก็เอาไปใช้ได้เลย ครับก็ลองทำใช้ดูนะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ขอบคุณครับ